วิ่งเร็วแท้จุ๊บ <laughs> ไปทางไหนไปทางไหน ไป <laughs> หลงทางหมดจุ๊บ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ ตัว แจงบอกไม่รู้มองไม่เห็นข้างบนเนาะ นึกว่าพ่อจะเข้าร่ม พาพ่อเข้าร่มไง อ๋อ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  ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เขาสักหน่อย ตรงนี้แหละแจงบอกตรงนี้แหละทำเลดี มีหญ้า มีหญ้าด้วย มีร่มให้พ่อด้วยโอเค เดินไปหาเรื่องเขาอีกเขานอนของเขาดีๆเองนี่เนาะ เจ็บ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  เจ็บแต่ไม่จำ <laughs> เดินเต็มถนนเลยเดินเดินทางสายกลางว่ะจุ๊บ นี่เราก็เอาโบไข่ดาวกลับมาด้วยนะคะ ยางยืดมันเสียแล้ว วันนี้เรามาลุ้นกันว่าศูนย์หกเก้าของเราจะเป็นยังไงบ้างคะจะไปออกตรงไหน อีกไม่กี่นาทีโอ้อีกชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้บ่ายสามพอดี โอ้มืดมาจริงๆด้วย อีกชั่วโมงหนึ่งนะคะศูนย์หกเก้าของเรา พุงกับเกงในกระเพื่อมเลย <laughs> อุ้ยฟ้าร้อง ยังยืดเสียหาเจอบ่แม่มุกไม่หาความเพื่อนเครียด <laughs> มันเสียแบบว่ามันเสียแบบว่า เสียแปลว่า มันพังนะคะมันไม่ใช่เสียแบบเสียหายไป นี่ไม่ใช่คนเราไม่รู้เรื่องเลยนี่ออกธกสแล้วโอ้จริงบ่ ไม่ออกธกสบ่ เดินตูดเด้งเลย สงสัยแจงไปเป็นลูกรักธกสแล้ว โอ้โห โอ้โหเอียงนิดนึงนะคะ <laughs> อ้าวอีกแล้ว ธกสออกหกหก ท้ายยาวลุ้นเอา จะดีหรือไม่ก้อย พี่ก้อยสหรัฐน้ำหยดไฟลุก หากเป็นตาตีแท้แจง <laughs> เลี้ยวเลย ดูวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งไปไหนจุ๊บ ดูตีเลนขวาไปรอแล้ว หนูจะวิ่งไปไหนคะอ่าไปแล้วไปแล้ว อ๋อตีตีไฟเลี้ยวขวาไว้แล้วบอ วิ่งเร็วแท้จุ๊บ <laughs> ไปทางไหนไปทางไหน ไป <laughs> หลงทางหมดจุ๊บ <laughs> บอกแล้วอย่าวิ่งเพลิน โอ้ย ปกติมาเลี้ยวเลี้ยวขวาจะได้ไปสวนอันนี้เอ๊ะทำไมเลี้ยวขวาแล้วแปลกๆ <laughs> ไปเลยจิก้าบอก อุตส่าห์วิ่งมาอย่างเร็ว ผิดผิดซอยซะงั้น ถึงบ้านพอดีนะจ๊ะเขินเลย <laughs> วิ่งมากะจะเลี้ยวขวาไปสวนนะแต่ว่า มันผิดผิดซอยผิดซอย <laughs>